ล่าสุดทาง VALORANT ได้อัปเดต patch มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จะมาในวันที่ ยี่สิบสี่ นี้ ซึ่งมันมี map ที่เข้ามาใน rank นะครับ คือ map ใหม่แล้วก็ map Bind นั่นเองนะครับ หลังจากที่ map Bind ได้เอาออกไปใน rank นะครับ ตอนนี้กลับมาแล้ว ซึ่งผมจะมาสอนเล่นตัวละคร Vyse กันใน map นี้นะครับ เล่นยังไงให้โกง เล่นยังไงให้น่ารำคาญนะครับ ทั้ง setup ทั้ง line up และวิธีการเล่นต่างๆ คลิปนี้ผมสอนทุกอย่างเลยครับสำหรับใครที่เป็นมือใหม่หรือเป็น main Vyse ก็สามารถดูได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันคลิป สวัสดีครับ Richmanshop ร้านบริการเติมเกมเติมถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืนบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม VALORANT บนเว็บไซต์มีสิทธิ์รับแพ็คฟรีเพิ่มอีกหนึ่งแพ็คแถม Richman coin ใช้เป็นส่วนลดได้ และบริการผ่อนสูงสุด สิบ เดือน เติมได้ทั้งเว็บไซต์และ LINE ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เติมเกมราคาถูกเข้าไวผ่อนได้แถมพอยต์สะสมและมีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มที่ Richmanshop เท่านั้น สวัสดีครับผม NICKSOXD นะครับ ตอนนี้อยู่ในเกม VALORANT เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนวิธีการเล่นตัวละคร Vyse ในด่าน Bind กันนะครับ หลังที่หลังจากที่ผมได้เกริ่นไปต้นคลิปแล้วนะครับว่าด่าน Bind เนี่ยได้กลับมาใน rank แล้วนะครับ แล้วก็ map ใหม่ ซึ่งเดี๋ยวผมรอ map ใหม่มาผมจะสอน line up นะครับ ถ้าผมมองว่าเออตัวละครไหนมันเหมาะจะอ่า map ใหม่เนี่ยเดี๋ยวผมหา line up ให้นะครับไม่ต้องกลัวกดติดตามไว้รอได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันดีกว่า เดี๋ยวผมไล่ตั้งแต่ site B ไป site A นะครับเพื่อไล่ site B ปุ๊บอ่ะฝั่งรับก่อนแล้วก็ฝั่งบุกนะครับ แล้วก็ไป site A ฝั่งรับ แล้วก็ site A ฝั่งบุกนะครับไป let's go เดี๋ยวเรามาเริ่ม site B กันเลยดีกว่านะครับ โดดขึ้นมากด E ไว้นะครับ แล้วก็โดดขึ้นมาตรงนี้ อ่า แล้วก็เงยหน้าขึ้นไปนะครับ ตรงนี้เลย ลงมานะครับ กดตัว Q แล้วก็มันจะหยุดมีตรงนี้ อ่ะทำให้ดู นี่ตรงนี้นะครับ กดวางไปเลย อ่า แล้วก็อย่างหนึ่งกด C ขึ้นมา วางไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งวางไว้ข้างบนนะครับ นี่ อ่า วิธีการเล่นตรงนี้นะครับ ก็มาเล่นตรงนี้ได้เลย ถ้าสมมติว่าศัตรูเข้ามาแล้วมันโดน trap นะครับ แบบว่าโดน trap ปุ๊บแล้วกดตัว E แล้วกด แล้วเราก็ยิงฟรีได้เลยนะครับ ตรงนี้นะ อ่า ประมาณนี้ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับ ถ้าสมมติว่าเราต้องการเล่นข้างบนนะครับ อ่า ขึ้นมาเลย แล้วกดตัว Q ขึ้นมานะครับ เราตั้งไว้ตรงนี้เลย นี่ตั้งไว้ตรงนี้ แล้วก็แฟดดึงแฟดกลับมาก่อน แฟดนะครับ วางไว้ตรงนี้ อ่า แล้วก็ตัว C วางไว้ตรงนี้นะครับ วิธีการเล่นให้เราเล่นตรงนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าศัตรูมันโดน trap นะฮะ เราก็กดปุ๊บ แล้วกดแฟดกดตรงนี้ แล้วก็ดึงยิงฟรีได้เลยนะครับ อ่า ประมาณนี้ อ่า แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่เราสามารถเล่นได้ใน site นะครับ สมมติว่าศัตรู คือเวลาศัตรู plant อ่ะ มันจะ plant ตรงนี้ใช่ไหม ถ้าวิธีการเล่นยังไงให้ศัตรูได้ plant ยากนะครับ แล้วกดตัว Q ขึ้นมา วางไว้ตรงนี้เลยครับ ถ้าสมมติว่าศัตรูมันเดินมาตรงนี้นะครับ มันจะโดนดันออกมา ซึ่งเราก็วางไว้ตรงนี้เลย แล้วก็แฟดเราก็วางไว้ตรงนี้ครับ อย่างหนึ่งเราจะวางไว้ตรงนี้ก็ได้ หรือจะวางไว้ข้างล่างก็ได้นะครับผมจะวางไว้ข้างล่าง สมมุติว่าเราอยู่ back site ใช่ไหมแล้วสมมติว่าเอ้ยเพื่อนเพื่อน smoke แล้วอ่ะถ้าหลุมเข้ามาปุ๊บอ่ะโดนปุ๊บแล้วกดแล้วกดแฟดแล้วเราก็มาฆ่าได้เลยนะครับเพราะว่าศัตรูอ่ะมันโดนปุ๊บโดน trap ใช่ไหมมันจะดันออกมาตรงนี้มันจะดันออกมาตรงนี้หรือถ้าสมมติว่าศัตรูมันเดินเข้าไปนะครับมันก็จะอยู่ตรงนี้อ่ะประมาณนี้แต่ถ้าสมมติว่ามันเดินเข้ามาใช่ไหมสมมติว่าเราแฟดเฮ้ยมันโดนเดินเข้ามาแล้วก็ฟังเสียงครับฟังเสียงถ้าเราวิ่งเข้ามาแล้วก็รอยิงได้เลยนะครับอ่ะประมาณนี้นี่คือจุดที่ผมรู้สึกว่าแม่งก็โกงนะไว้แบบ
Retrieving flash. Thorns are live.
มันโกงแบบโกงมากๆเลยนะฮะแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับอันนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้เหมือนกันแต่ผมเคยเห็นเหมือนกันนะครับก็คือการที่เราเอาตัวนี้นะครับวางไว้ตรงนี้ตรงนี้
Rip and tear.
แล้วก็อย่างหนึ่งวางไว้ตรงนี้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมไม่ค่อยเห็นคนใช้นะแต่ก็มันก็มีเหมือนกันนะนี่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 วางตรงนี้มันจะมี wall แค่นี้ใช่ไหมย้ำนะมี wall แค่นี้นะครับแล้วก็แฟลชเนี่ยวางไว้ตรงนี้ วิธีการเล่นนะครับเราสามารถเล่นทั้งสองฝั่งเลยเล่นฝั่งนี้ก็ได้หรือเล่นฝั่งนี้ก็ได้อันนี้ไม่ต้องสนใจมันนะครับอันนู้นเลยสนใจแค่ตรงนี้นะถ้าสมมติว่าศัตรูมาเดินมาแล้วโดนนะครับแล้วกดแฟลชแล้วกด
Thorns are live.
แล้วออกไปยิงได้ซึ่งเราสามารถออกฝั่งนี้ก็ได้หรือฝั่งนู้นก็ได้นะครับประมาณนี้อ่ะอันนี้ก็ผมไม่ค่อยเห็นคนเล่นเหมือนกันแต่ก็
Retrieving flash.
ใช้ได้เหมือนกันนะครับโอเคเดี๋ยวผมพาไปดู line up กันดีกว่านะฮะและนี่คือ line up แรกนะครับก็คือ back site นะครับก็แนะนำกดตัว C ขึ้นมาเล็งขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมซูมให้ให้อยู่ประมาณนี้นะครับเห็นไหมตัว C อ่ะปาไปเลยมันก็จะอยู่ไปที่ back site นะครับจะอยู่ตรงนี้อ่าอันนี้คือจุดแรกนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งผมจะพามาตรงนี้อ่าตามผมมาคือตรงนี้นะครับแล้วก็สังเกตดีนะเดินเข้าไปนะครับมันจะมีจุดอยู่เห็นปะหนึ่งสองสามสี่อ่ะประมาณนี้มันอยู่จุดจุดนี้นะครับย้ำนะจุดตรงนี้นะอ่ะเดินมาแล้วหันหน้ามานะครับกดตัว C ขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยวผมซูมมาดูให้มันอยู่ข้างล่างนะครับตรงนี้เห็นปะอยู่ข้างล่างแล้วกดไปกด C ขึ้นมาตัวหนึ่งขึ้นมาตรงนี้นะครับแล้วกดไปมันจะเป็นการ set up ให้ศัตรูเดินมาออกมาไม่ได้นะครับนี่เห็นไหมมันก็จะเป๊ะเลยอ่าเข้าใจกันใช่ไหมต่อไปนะครับก็อีกจุดหนึ่งอ่าตามผมมามาสุดขอบ map เลยเอ้ยสุดตรงนี้เลยนะครับโดดขึ้นไปแล้วก็เล็งไปตรงนี้นะครับเห็นตรงนี้ไหมแล้วก็กดกดตัว C ขึ้นมาแล้วก็จะมีอ่า skill Q วะตรงนี้เห็นไหมผมซูมมาดูกดปาไปอ่าใครไม่ทันก็กอคลิปได้นะครับมันก็อยู่ตรงนี้เลยอ่าประมาณนี้นะครับสำหรับ line up A เอ้ย line up B ก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราดู site A กันอ่ะ site up A นะครับถ้าเล่นในห้องน้ำแล้วก็วางไว้ตรงนี้เลยนะครับกดตัว Q ขึ้นมาแล้วเราก็วางไว้ตรงนี้อ่ะแล้วก็ตัว E นะครับวางไว้ตรงนี้เลยกดตัว C วางไว้นี้ด้วยถ้าสมมติว่าศัตรูเดินเข้ามานะครับแล้วกดแฟลชแล้วกดนี่เข้ามายิงได้เลยนะครับนี่คือจุดที่ Vyse เก่งมากๆนะครับเพราะว่ายังไงมันก็ต้องผ่านมาให้ได้นะครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรที่สามารถทำลาย Vyse ได้นะครับนอกจาก skill เค โอ ที่มันใบ skill อะน่าจะได้เหมือนกันนะต่อไปครับอีกอันหนึ่งกดตัว Q ขึ้นมานะครับมันจะมีจุดตรง นี่อ่ะตรงนี้อ่ะเล็งไว้นะครับตรงนี้
Placing wall trap.
แล้วมันยาวมาถึงนี่เลยนะครับ สมมติว่าศัตรูเดินเข้ามาแล้วโดนนะครับ เราก็กดวางตรง นี้
Launching thorns.
แล้วก็วางตรงนี้
Rip and tear.
แฟดวางตรงนี้ครับ
Blinding trap.
ถ้าสมมติว่าเราเล่นตรงนี้ ถ้าสมมติว่าศัตรูเข้ามาโดนแล้วกดแล้วก็แฟด แล้วยิงตรงนี้ฟรีได้ แล้วเราก็ขยับไปตรงนี้ได้นะครับอ่ะประมาณนี้
Retrieving flash.
ส่วนถ้าสมมติว่าเราต้องการเล่นใน site เพราะว่าศัตรูส่วนใหญ่มันจะ plant กันตรงนี้นะครับ เราก็กดตัว Q ขึ้นมานะแล้วก็วางไว้ตรงนี้เลยนะ ครับ
Wall set.
พอวางตรงนี้ใช่ไหมเราต้องมาเล่นตรงนี้ครับ กดตัว C แล้วก็วางไว้เลยนะครับ
Launching thorns.
ตรงนี้
Rip and tear.
ส่วนแฟดเนี่ยไว้ตรงนี้ครับ
Flash placed.
วิธีการเล่นตรงนี้แนะนำนะครับ ให้เพื่อนเล่นตรงนี้ด้วย
There.
เพื่อที่จะเล็งห้องน้ำได้
There.
หรือให้เพื่อนมาเล่นห้องน้ำตรงนี้ก็ได้ สมมติว่าเพื่อนเราเล่นตรงนี้แล้วมันปลอดภัยนะครับ เราสามารถมา peek ตรงนี้ได้อ่ะเข้าใจกันใช่ไหม หรือให้เพื่อน smoke ก็ได้นะครับ
There.
สมมติว่าศัตรูเข้ามาแล้วโดน trap แล้วกดเลยครับ
Flashing.
แล้วก็แฟด
Thorns activated.
อ่ะแล้วก็ออกมายิงได้เลย หรือเราจะ bang ตรงนี้ก็ได้นะครับอ่าประมาณนี้นะสำหรับ setup นะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะพามาดู
Retrieving flash.
line up กันนะครับ คลิปนี้อาจจะไปเร็วนิดนึง เพราะตอนนี้บ้านผมฝนตกหนักมาก ไม่รู้ว่าคอมมันจะดับตอนไหนนะครับ มาดู line up แรกนะครับ มาตรงนี้เลยนะครับ มันจะมีหนึ่ง
There.
สอง สาม สี่ใช่ไหมมานี้นะครับ
There.
เดี๋ยวขึ้นมา แล้วก็เล็งไปตรงนี้นะครับ คือถ้าสมมติว่าเราเล่นภาพ low อ่ะเดี๋ยวผมปรับให้ มันจะไม่เห็นแนะนำนะครับ ก็ถ้าสมมติว่าเราปรับต่ำใช่ไหมเราเปิดตรงนี้กลางนะครับ มันจะเห็นตรงนี้ อ่ะ เข้าใจกันใช่ไหมอ่ะ เล็งมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ออกมาหน่อยหนึ่งกดตัว C ปาไปครับมันจะไปอยู่ที่
Rip and tear.
back site ให้เลยนะ
Thorns activated.
อ่ะประมาณนี้ ต่อไปก็คือข้างบนนี้นะครับ
There.
เราจะมาปา skill นี้กัน ตามผมมาเลยนะครับ ก็มาอยู่ตรงนี้ นี่เห็นตรงนี้ไหม
There.
เดินไปเลยนะครับ แล้วก็เล็งไปนะครับ ตรงนี้ อ่ะผมซูมให้ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้นะ กด C ไป กดปาไป ครับ
Launching thorns.
นี่
Thorns are live.
แค่นี้มันก็จะไปอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ก็เอาว่าคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ไม่เข้าใจตรงไหนก็ดูกอคลิปไปดูได้นะครับ ประมาณนี้แล้วกันเพราะคลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงเพราะว่าตอนนี้ผมรีบมาก <laughs> ฝนมันจะตกแล้วเออไม่ใช่ฝนจะตก คือฝนมันตกแล้วไม่รู้ว่าไฟมันจะดับตอนไหนนะตอนนี้ผมโลกไปหมดเลยนะฮะก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับเอาไว้เอ่อไว้เจอกันนะ อย่าอย่าให้ผมสอนแบบไหนก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ